เจ้า เหตุใดเจ้าถึงยังใช้พลังจิตวิญญาณได้ล่ะ คิคิ คิดไม่ถึงละสิ วิชาที่ห้ามไม่ให้ใช้พลังจิตวิญญาณ จิบจิบนั่นน่ะ แต่ต้องอะไรพวกข้าไม่ได้หรอก อ๋อจริงสิ เมื่อครู่นี้จะพูดว่าอะไรนะ ให้ข้าส่งเสบียงไปให้เจ้าเลย ดีๆใช่ไหมนะ ไม่ ไม่ใช่ พวกข้าไม่ได้พูดอะไรเลย น้องชายเจ้าเข้าใจผิดแล้วล่ะ เมื่อครู่ข้าสองคนก็แค่เดินผ่านมาทางนี้ ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ แหม ที่ตอนนี้พูดดีจริงเชียว เมื่อกี้นี้ ไม่ใช่คำพูดนี้เลยนี่ อ๋อ ก็แค่ผ่านทางงั้นเหรอ อ้าว เจ้าทำอะไรเนี่ย ยังไม่ได้เอาเท้าออกอีก ไอ้หยา โทษที ขอโทษที ข้าก็แค่เดินผ่านมา ไม่ได้เห็นมือของเจ้าเลยอะ เจ้า เจ้าจงใจชัดๆเลยนะ เออ เอ้า ใช่ข้าจงใจล่ะ เมื่อครู่พวกเจ้าก็คิดจะแย่งของของข้าน่ะ เพราะเห็นว่าพวกตัวเองมีมากกว่าเหมือนกันไม่ใช่หรือไง โอ้ <coughs> วันนี้เล่นสนุกกันมากพอแล้วล่ะ ถ้าหากวันไหนพวกเจ้าเบื่อลมหายใจของตัวเองแล้ว ก็ค่อยลองมาแหย่ข้าใหม่อีกสักครั้งนะ เก็บกวาดขยะเรียบร้อย จิ้งจอก เราเข้าไปนอนกันเถอะ อืม มีลูกพี่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนี่ มันดีจริงๆเลย อืม เมื่อคืนนอนไม่หลับเหรอ เปล่าหรอก ต้องโทษไอ้สองคนนั่น ที่มารบกวนข้า ทำให้ข้าเสียเวลานอนไปตั้งเยอะนะ ซบไหล่ข้าสิ เดี๋ยวก็ล้มลงหรอก อืม มาแล้วมาแล้วผู้รับผิดชอบการฝึกอบรมมาแล้วล่ะ อืม หลับไปก่อน การอบรมเริ่มเมื่อไหร่ข้าจะปลุกเจ้าเอง เชื่อข้า อ่า ขอโทษที่ทำให้ทุกท่านต้องรอนาน ข้าคือผู้รับผิดชอบ ฝึกอบรมศิษย์สาวกคนใหม่ที่เข้าร่วมสำนักในครั้งนี้ อิงหลิง ศิษย์สาวกใหญ่ของผู้อาวุโส เฟิ่งกู อิงหลิง เนื้อหาการฝึกอบรมในวันนี้ง่ายมาก เป็นการฝึกที่เน้นการฝึกฝนความเพียรของทุกท่าน สิ่งนี้มีชื่อว่า ล็อกเปลวไฟธูป กลิ่นหอมที่มันแผ่กระจายออกมาสามารถรบกวนความทะเยอทะยานของพวกเจ้าได้ ผู้ที่สามารถอดทนจนกระทั่งธูปหมดลงได้ก็คือ ผู้ที่ผ่านการฝึกด่านนี้ได้สำเร็จ บัดนี้ ขอเชิญทุกท่านนั่งลงและเริ่มการฝึกได้เลย เป็นกระต่ายน้อยที่ทำให้คนอื่นต้องกังวลใจอยู่เสมอจริงๆ กว่าธูปจะหมดก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองชั่วโมง ก็ดีจะได้ใช้เวลาช่วงนี้ ค้นหาเบื้องลึกที่แท้จริงของโรงเรียนนานโตนี่เสียเลยล่ะ จิตวิญญาณออกจากร่าง น้องชายน้องชาย ตื่นได้แล้วการฝึกเสร็จสิ้นแล้วล่ะ เออการฝึกเสร็จสิ้นแล้วเหรอ เปลวไฟที่ดับหมดแล้วศิษย์พี่อิงหลิงบอกว่าการฝึกสำหรับวันนี้จบสิ้นเพียงแค่นี้ ท่านนี้คือเพื่อนของเจ้าใช่ไหม ตั้งแต่เมื่อครู่เขาก็ไม่ขยับอีกเลย เรียกยังไงก็ไม่ยอมตื่นนะ ไม่เป็นไรข้าปลุกเขาเอง <laughs> เจ้าจะต้องหลับเหมือนข้าแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะ จิ้งจอก จิ้งจอก ตื่นได้แล้ว การฝึกเสร็จแล้วนะ อืม หลับลึกกว่าฉันอีกเหรอเนี่ย แต่ก็ไม่น่าจะใช่นะ เอ๊ะ ฮิฮิไม่เชื่อหรอกว่าถ้าทำแบบนี้ นายจะยังนอนต่อไม่ยอมตื่นอีกอะสามนาทีผ่านไป เอ๊ะ เขาคงไม่ได้หยุดหายใจไปแล้วใช่ไหม เออเป็นไปไม่ได้ดอก ก็แค่การฝึกเล็กน้อยจะสิ้นใจได้ยังไง จิ้งจอก ไม่หายใจแล้วจริงๆด้วย จิตออกจากร่างไม่หายใจ